แสงสีซอยสี่
วันนี้มาทำเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ มาซื้อที่ร้านแม่ค้าร้านอะไรแล้วนะลืมชื่อ
มุมแอบแซ่บค่ะ
มุมแอบแซบนะคะ
แสงสีซอยสี่ค่ะ
แสงสีซอยสี่นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากแม่ค้าสวยด้วยใจดี มาชิมกันได้เลยนะคะ มีหลายอย่างของเขามีหลายอย่างที่น่ากินนะคะ
ลาบหมูอันนี้ยำวุ้นเส้น
วันนี้มาทำเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ มาซื้อที่ร้านแม่ค้าร้านอะไรแล้วนะลืมชื่อ
มุมแอบแซ่บค่ะ
มุมแอบแซบนะคะ
แสงสีซอยสี่ค่ะ
แสงสีซอยสี่นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากแม่ค้าสวยด้วยใจดี มาชิมกันได้เลยนะคะ มีหลายอย่างของเขามีหลายอย่างที่น่ากินนะคะ
ลาบหมูอันนี้ยำวุ้นเส้น
วันนี้มาทำเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ มาซื้อที่ร้านแม่ค้าร้านอะไรแล้วนะลืมชื่อ
มุมแอบแซ่บค่ะ
มุมแอบแซบนะคะ
แสงสีซอยสี่ค่ะ
แสงสีซอยสี่นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากแม่ค้าสวยด้วยใจดี มาชิมกันได้เลยนะคะ มีหลายอย่างของเขามีหลายอย่างที่น่ากินนะคะ
ลาบหมูอันนี้ยำวุ้นเส้น
วันนี้มาทำเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ มาซื้อที่ร้านแม่ค้าร้านอะไรแล้วนะลืมชื่อ
มุมแอบแซ่บค่ะ
มุมแอบแซบนะคะ
แสงสีซอยสี่ค่ะ
แสงสีซอยสี่นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากแม่ค้าสวยด้วยใจดี มาชิมกันได้เลยนะคะ มีหลายอย่างของเขามีหลายอย่างที่น่ากินนะคะ
ลาบหมูอันนี้ยำวุ้นเส้น
วันนี้มาทำเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ มาซื้อที่ร้านแม่ค้าร้านอะไรแล้วนะลืมชื่อ
มุมแอบแซ่บค่ะ
มุมแอบแซบนะคะ
แสงสีซอยสี่ค่ะ
แสงสีซอยสี่นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากแม่ค้าสวยด้วยใจดี
สวยมาก
มาชิมกันได้เลยนะคะ
หลายอย่างลาบหมู
มีหลายอย่าง ของเขามีหลายอย่างที่น่ากินนะคะ
ลาบหมูอันนี้ยำวุ้นเส้น สี่ซอยสี่เออ
วันนี้มาทำเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ มาซื้อที่ร้านแม่ค้า ร้านอะไรแล้วนะ ลืมชื่อ
มุมแอบแซ่บค่ะ
มุมแอบแซบนะคะ
แสงสีซอยสี่ค่ะ
แสงสีซอย4นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก แม่ค้าสวยด้วยใจดี
สวยมาก
มาชิมกันได้เลยนะคะ
หลายอย่างลาบหมู
มีหลายอย่าง ของเขามีหลายอย่างที่น่ากินนะคะ
ลาบหมูอันนี้ยำวุ้นเส้น สี่ซอยสี่เออ
วันนี้มาทำเมนูยำปลาแซลมอนค่ะ มาซื้อที่ร้านแม่ค้า ร้านอะไรแล้วนะ ลืมชื่อ
มุมแอบแซ่บค่ะ
มุมแอบแซบนะคะ
แสงสีซอยสี่ค่ะ
แสงสีซอย4นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก แม่ค้าสวยด้วยใจดี
สวยมาก
มาชิมกันได้เลยนะคะ
หลายอย่างลาบหมู
มีหลายอย่าง ของเขามีหลายอย่างที่น่ากินนะคะ
ลาบหมูอันนี้ยำวุ้นเส้น